ยังอยู่กันที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ จังหวัดขอนแก่นนะคะได้จัดกิจกรรมทางนี้มีผลผู้คนรักกันปันสุข น้อมนำแนวพระราชดำริสู่การปฏิบัติปลูกผักสวนครัวค่ะ เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารอย่างยั่งยืนในพื้นที่อำเภอหนองสองห้องค่ะ ที่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงค่ะ บ้านวังคูนหมู่ที่สี่ ตำบลหนองเม็ก อำเภอหนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่น นายไกรสรกองฉลาดค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานเปิดกิจกรรมทางนี้มีผลผู้คนรักกันปันสุข เพื่อส่งเสริมและต่อยอดการน้อมนำแนวพระราชดำริ สู่การปฏิบัติปลูกผักสวนครัวค่ะ เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารอย่างแพร่หลาย ประชาสัมพันธ์ให้สาธารณชนนะคะ ได้รับรู้การน้อมนำแนวพระราชดำริสู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัวค่ะ เพื่อความมั่นคงทางอาหาร โดยมีนางกันนิกากองฉลาด ประธานชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดขอนแก่น นางเอกหทัยพนมอุปถัมภ์ผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาชุมชน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการค่ะ กำนันผู้ใหญ่บ้าน และภาคีเครือข่ายการพัฒนาชุมชนร่วมกิจกรรมค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นกล่าวว่า จังหวัดขอนแก่นได้น้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง มาต่อยอดและขยายผลสู่การปฏิบัติการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารอย่างต่อเนื่อง ภายใต้แนวคิดจะพัฒนาใครเขาต้องพัฒนา อาจจะพัฒนาใครเขานะครับ ต้องพัฒนาเราก่อน สร้างกระแสและรณรงค์การดำเนินกิจกรรมผ่านทางผู้นำต้นแบบตัวอย่างที่เห็นจริง ร่วมกับทีมนักพัฒนา สาม ประสาน และ เจ็ด ภาคีเครือข่าย เป็นกลไกขับเคลื่อนปฏิบัติการสู่ทุกครัวเรือน คือคลังอาหาร ทุกหมู่บ้านคือศูนย์แบ่งปัน สร้างทักษะชีวิตวิถีใหม่แก่เยาวชนครับ
ค่ะทั้งนี้จังหวัดขอนแก่นนะคะ มุ่งส่งเสริมความยั่งยืนในทุกมิติค่ะ พร้อมเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกบ้านทุกชุมชน ร่วมกันปลูกพืชผักสวนครัวไม้ผลค่ะ เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร และร่วมกันขยายผลในครัวเรือน หมู่บ้านชุมชนอย่างต่อเนื่อง ให้เกิดความรักความสามัคคีค่ะ รวมถึงการดูแลฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาตินะคะ อันจะนำไปสู่การเอ่อ ยั่งยืนสู่เรื่องของการมีประโยชน์อย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ